ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova นะครับก็ข่าวดีครับผมนะก็ Onmyoji Arena นะครับหรือองเมียวจิเวอร์ชัน MOBA นะครับภาษาอังกฤษมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษนะเพียบเลยอังกฤษอ่าญี่ปุ่นไต้หวันเพียบนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยกันแล้วกันนะครับสำหรับเวอร์ชันจีนเราเคยรีวิวไว้แล้วเนาะอ่าเข้ามาถึงนะครับก็จะเห็นว่ามีภาษาให้เลือกมากมายนะครับผมขอเลือกเป็นมาเลเซียภาษาอังกฤษกันแล้วกันเพราะว่าน่าจะใกล้ประเทศไทยมากที่สุดนะครับ อ่ามาถึงก็จะให้เลือกอ่าองเมียวจิก่อนนะครับเลือกใครก็แล้วแต่นะครับก็ จากที่เคยเล่นองเมียวจิอ่าเวอร์ชัน อาร์ พี จี มาเนี่ย ชอบคนนี้ที่สุด <laughs> อ่าตั้งชื่อเลยแล้วกันนะครับอ๋อแล้วก็จะเห็นว่าบางส่วนยังแปลไม่หมดนะคืออันนี้คือตกลงนะครับผมผมพอจำอ่าภาษาจีนได้บางตัวนะฮะอ่าแล้วเขาก็ให้เลือกอีกว่าเราอยากจะฟังเสียงพากย์เป็นภาษาอะไรฝั่งซ้ายคือจีนฝั่งขวาคือญี่ปุ่นนะครับก็เราฟังเสียงพากย์ญี่ปุ่นกันละกันไปเลยครับผม อ่าอันนี้ก็ถามว่าเราเคยเล่นแนว MOBA มาก่อนไหมตอบตามความจริงครับผมเล่น MOBA มาอย่างชำนาญแล้วอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะ เพราะว่าผมเล่น .A มาตั้งแต่สมัยอ่า World Cup สามอะไรเงี้ยนะ โอเคเปิดกระจะปองกันเลยนะครับใช้ป่ะอันนี้กระจะปองป่ะโอเค ได้อ่ายูกิออนน้ามาคนแรกเลยครับผม
こぼれた涙。雪とかす。
น่ารักสวยงามนะครับและดูกราฟิกจะอัปเดตมากขึ้นนะ เกคือวันแรกก็ได้อ่าน้องอ่ายูกิออนน้ามาเลยนะครับนี่คือเป็นรางวัล login เจ็ดวันนะครับ โอเคไป ก็เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยกันละกันนะครับ Battle เลยนะครับก็คือมันจะมีทั้ง พี วี พี มีทั้ง Co-op สู้กับ เอ ไอ ซึ่งอ่าเหมือนจะ พี วี พี ยังไม่เปิดในตอนนี้นะครับกำลังจะมาเร็วๆนี้เพราะนั้นก็คือคงจะเล่นได้แค่ Co-op สู้กับบอท ไปก่อนนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราหาเพื่อนๆเล่นไปพร้อมกันเลยกันละกันนะครับ โอเคเลือกใครดีอะเหมือนจะปลดล็อกให้เราเลือกเล่นได้ทุกตัวเลยนะครับ
天狗参上。
เออ เอาใครดีล่ะ
鮮血の上に咲き階段の時間だよ。こぼれた涙。
ยูกิเอาน้ำเหมือนเดิมกันแล้วกัน
雪と。
แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยนะ
こぼれた涙。
มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ costume อ่ะ
こぼれた涙。こぼれた涙。
ก็คือเหมือนในองเมจิเลยนะครับเวอร์ชัน
雪とこぼれた涙。
อาร์ พีจี เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ
雪とかす。
อันนี้อันนี้ใช้ได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่านะ
誤解しないで。
โอเค แล้วก็จะมีอ่าเป็น skill เสริมให้ใช้นะครับ อ่า ก็คือต้องมาลองอ่านๆกันดูนะครับ แต่โดยปกติเขาจะมี heal ให้ แล้วก็มี flash flash ก็คือจะเป็น blink อ่ะ เออส่วนอื่นๆก็มีครับผม ก็ลองมาแปลๆกันดูแล้วกัน เป็นภาษาอังกฤษน่าจะง่ายขึ้นเนาะ
動かない。
โอเคครับผมก็เริ่มแล้วนะครับ เอาอะไรดีล่ะ damage ก่อนเลยกันละกันนะครับ อืม ไปไหนดีล่ะ เหมือนจะเลนกลางว่างอยู่นะครับ <laughs> แล้วเราก็ออกสตาร์ทช้าด้วยซื้อของนิดนึงครับ โอเคอ่ะมาดูบรรยากาศการตี creep ครับ จะดูทำไมเนี่ย ก็จะเห็นว่ามีทรงมีเสา มีอ่าพวก อ่าบอสด้วยนะครับ ในป่านะฮะ โอเค up skill ก่อนนะครับ ซื้อของก่อน ซื้อของรัวๆเลย ไม่รู้มันให้ซื้ออะไรผมซื้อๆไปก่อน คือเกมพวกนี้เราจำเป็นจะต้องมีเวลาในการศึกษา item นะครับ ศึกษา pattern ของการเล่นนะครับ มันก็ถือว่าเกมนี้มันเปิดมาค่อนข้างใหม่ในเวอร์ชันอังกฤษก็ต้องฝึกๆกันไปครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเหรอ เอาเหรอ เอาดิ เอาดิแลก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 วะล่ะแลกวะล่ะแลกวะล่ะ แลกวะล่ะ
私はそうは思わ
เฮ้ยเหมือนผมจะตายนะเกือบไปครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีฮิวไหมถ้าไม่มีจะได้ warp กลับบ้านเลย เออไม่น่ามีฮิวครับกลับบ้านครับผมฟืดเอากลับบ้านกดผิดกดผิดนี่ตัวนี้นะครับซื้อของไปก่อนโอเค ไม่น่ามีประเด็นอะไรเนาะ อ่ะมีคนไม่เล่นคนหนึ่งเวรกรรม
氷で閉ざした心に
ไม่เป็นไรครับสู้กับ bot น่าจะชิวๆแหละ
鼓動などあるはずないだろう。
สถานการณ์กำลังย่ำแย่ครับเล่นเล่นไปหน่อยอ้าวดู skill ulti ดิ skill ulti ของ ยูกิออนนะถ้าจะไม่ผิดคือจะเหมือนคริสตัลไมเดน เอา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  เอาดิ
これ。
โอ้โหเรียบร้อยครับผม เค โอ ไปครับเพื่อนมาช่วยครับ
鼓動などあるはずない。
กะเรียนใช่ป่ะหรือไก่วะตัวเนี้ยจำไม่ได้ เฮ้ยมีดารุมะด้วยวะ ไอ้ดารุมะนี่น่าจะเป็นตัวที่คอยแบบส่องให้เราหรือเปล่า
氷で閉ざした
เออนี่บอสบอสเฮ้ยบอสเรือบอสบอสไอ้นี่บอสปลาหมึก
鼓動などある。
จริงๆไม่ต้องกดรัวก็ได้เนาะเออ
止まれ。
ว่าตัวละครจะโจมตีในระยะอยู่แล้วนะครับ
そうしよう。
โอเค โอเคครับเลนขวาขึ้นบ้านแล้วครับไม่รีรอครับผมขึ้นเป็นเพื่อนเลยครับ
凍った心。
เอาบ้านเลยปะล่ะเอาบ้านเลยปะล่ะ มาดิมาดิมาดิ เฮ้ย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 เอาเหรอเอาเหรอ
止まれ。氷で閉ざした
โอ้ยังไม่ทันกด ulti เลยครับผม
鼓動などあるはずない。
แต่ก็อย่างว่าแหละคือเล่นกับ bot ไงโดยเฉพาะแมตช์แรกเนี่ยจะเป็น bot ที่ค่อนข้างง่ายนะครับก็เล่นไปเรื่อยๆคิดว่าน่าจะ bot มันน่าจะยากขึ้นนะ เออเพราะฉะนั้นก็คือ เอ่อแนะนำนะครับ
見つかっちゃったか。
ก่อนจะมาเล่นเนี่ยควรจะศึกษา skill ของแต่ละตัวละครให้ดีก่อนนะอย่างผมมาเล่นยูกิออนนะผมก็จำไม่ได้แล้วไงไม่ได้เล่นนานนะครับก็ skill ก็จะมีราวๆนี้ ทีนี้เราจะเห็นว่า battle ก็เปิดแค่โหมดเดียวเนาะอันนี้ไม่ต้องพูดมากละมีแค่นี้นะครับแล้วก็มีการฝึกด้วย training นะครับก็มี สาม วี สาม วี สาม หรือว่าฝึกแบบคนเดียวอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าจะให้เล่นตาม บทเรียนนะครับก็มาฝึกได้เลยสำหรับคนที่ยังไม่ยังไม่เก่งมากนักนะครับโอเคครับเดี๋ยวเล่นอีกสักแมตช์นะครับเดี๋ยวเราไปดูอันนี้กันนะครับ Talent Quest นะครับก็มีทั้งโซโล่นะครับแล้วก็มีแบบแบ่งทีมด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องลองดูกันละกันนะครับเหมือนเป็นการแบบไต่อันดับไต่ตามยศอะไรเงี้ยเห็นไหมครับ ก็น่าสนใจดีนะครับอันนี้น่าจะเป็นโหมด ranking นะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ลองเล่นดูกันละกันเดี๋ยวโซโล่ไปเลยกันละกันนะครับ เจอห้องอย่างไวครับผม โอเคอีกแมตช์นะครับคราวนี้เดี๋ยวเล่นอิบารากิกันละกันนะครับ ดู costume หน่อยดิ เอาแบบเท่ๆหน่อย น่าจะได้อยู่นะครับ อืมนี่แหละ ไม่รู้จะเลือกใครละ โอเคครับก็มาเริ่มเลยครับผมเอา damage ก่อนแล้วกันนะครับคือมันบอกเลยนะว่า skill ไหนเป็น damage skill ไหนแบบมีผลอะไรอะ knockback อะไรเงี้ย มาเอาป้อมหน่อยเอาป้อมหน่อย ตีสักทีก็ยังดี โอ้โหมันเอาว่ะมันเอาว่ะเฮ้ยมันเอาจริงดิ เอาดิ stun ด้วยว่ะ เอาดิ พี่มี skill วิ่งเข้าหานะจ๊ะน้องแน่ใจนะ มันจะ blink มันจะ blink แล้วไงฟึ่มเรียบร้อยครับผม เอ้ยใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาท่าเอาท่าวิ่งวิ่งจับวิ่งอะไรจับเออมันเอาอีกแล้ว บอทพวกนี้มันไม่เข็ดไว้เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาเหรอเอาดิโหมันกระโดดสับก่อน มาดิ อือเข้าไปในเข้าไปในวงเลยเอาดิ แลกปะล่ะแลกปะล่ะ อู้กระโดดสับอีกแล้ว อืมเอาบ้างต่างคนต่างสับ ถึงขั้นต้องหนีอ่ะต้องหนีอยู่แล้วล่ะไม่หนีก็เสร็จโจรอ่ะ พี่มี skill โดดสับนะเอาเปล่า เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาดิเอายันบ้านแล้วก็จะตายตามมันไปด้วย <laughs> skill ulti มาแล้วว่ะเฮ้ยมันดีว่ะอิบาริกิเนี่ยนี่ขนาดไม่ไม่ถนัดเล่นสายระยะประชิดนะเนี่ย ต้องฝึกเล่นบ่อยๆแล้ว ulti บีบไข่ไปเรียบร้อย double kill ว่ะ เออจังหวะนี้โอเคสวยแต่โดดผิดตัวไปหน่อย คือตอนแรกกะจะโดดใส่เลือดตัวน้อยๆไง เออ บีบไข่ตั้มเรียบร้อย ได้อยู่ได้อยู่ combo นี้ได้อยู่ โดนเอาดิบีบไข่ตั้มเรียบร้อย double kill บีบไข่มันจะแบบว่าล็อกล็อกด้วยไงไม่ให้ไป เออ เจ๋งเลยใช้ได้เลย combo นี้ ไกลละไกลละ เอาเหรอเอาเหรอ ได้นะ เฮ้ยโดนล็อก เอาดิเอาคนนี้ก่อนละกันกะเลียนเหรออุ้ย stun ก่อนเวรกรรมเฮ้ยเอาเหรอเฮ้ยเฮ้ยเราอะเราอะเอาเหรอเราอะ <laughs> เราอะเป็นดิเป็นดิ <laughs> แหม เฮ้ยไปลุมขวาก่อนขวาขวานั่นน่ะแก๊งแก๊งแก๊ง เราจะไปทันไหม เฮ้ย ใครโดดๆอยู่อ้าวเสร็จโจรดิ เรียบร้อย อะไรน้องอะไรเดี๋ยวพี่บีบไข่นะ บีบไข่ไปทีนึงตั้มเรียบร้อยไม่ให้หนีไม่ให้หนีเอ้ยเพื่อนมันมาช่วยด้านซ้าย เอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอา อะไรเอาปะล่ะ นายเอาปะล่ะ เอาได้นะเอาได้นะ เอาได้นะตัวตัวได้อยู่นะ ตายซะ พี่มี skill warp เข้าหาโอ้โหเข้าหาป้อมเวรกรรม <laughs> ตายดิอย่างงี้เอ้ยพี่มี skill เข้าหาเข้าหาป้อม <laughs> เวรกรรมอ่ะ ไปวะ บีบไข่ตั้มเรียบร้อย combo นี้ชัดเจนเปลี่ยน ใครๆก็ต้องสยบ combo บีบไข่ในตำนาน ไปถึงขึ้นบ้านแล้วเหรอเนี่ย ได้ เอาดิ เฮ้ยโดนยิงโดนยิงโอ้โหตายตายตาย blink หนีให้ไวเลย อันนี้คลิปเราน่าจะเป็น mega แล้วนะเพราะว่าเสาทุกเสามันไปหมดแล้ว เอาดิเอาดิเอาดิ ต้องกล้าได้กล้าเสียเอาดิบีบไข่ไปทีนึงตั้มตายเอ้ย double kill ไปว่ะ เรียบร้อยครับผมแมตช์นี้ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับผมอะเพิ่งเคยเล่นอิบารากิไม่นึกว่ามันจะมันขนาดนี้ <laughs> โอเคครับสู้กันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราไปดูอย่างอื่นกันบ้างดีกว่าครับเกมนี้นะครับถ้าเกิดเราจะ add เพื่อน add อย่างไรนะครับด้านซ้ายเห็นไหม add friend นะครับ อ่าก็จะมีเพื่อนที่แนะนำนะครับรวมไปถึงสแกนบาร์โค้ดถ้าเกิดว่าเรามีอ่าเราอยู่กับเพื่อนอะสแกนบาร์โค้ดหากันก็ได้นะครับมีคำสั่งสแกน คิว อาร์ code เห็นไหมครับหรือถ้าเกิดอยู่ไกลกันก็นี่ก็ได้ครับเราจะมี ไอ ดี อยู่ตรงนี้แล้วก็แลกกับเพื่อนให้เพื่อนมาพิมพ์ตรงนี้ได้ นะครับก็แลกๆกันไปนะครับก็ add เพื่อนกันได้นะครับเวลาจะเล่นก็จะได้แบบกดชวนเพื่อนเข้ามาเล่นได้นะครับในขณะที่กำลังรอรอคิวอยู่เนาะ เออนะครับแล้วก็ดูตรงอ่า ranking ของเรานะครับอันนี้ก็คือจะเป็นรายละเอียดนะครับ achievement ที่เมื่อกี้ผมผ่านเห็นไหมครับ เพียบเลยก็มารับรางวัลได้นะครับ เห็นปะ achievement ก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับได้รับรางวัลเพียบ เออนะครับไหนไปดูอ่ารายละเอียดด้านล่างต่อนะครับชิกิกามินะครับก็จะมีบอกนะครับเป็นรายละเอียดของตัวละครทุกสายอยู่ สามารถเข้ามาดูรายละเอียดก่อนไปเล่นจริงได้ที่นี่เลยนะครับมันแบ่งทุกตัวละครอยู่ที่นี่แล้วก็ถ้าเกิดเรายังไม่มีคนไหนเนี่ยสามารถซื้อได้ด้วยเห็นไหมครับใช้ทั้งเงินในเกมหรือว่าใช้ยัน อ่าซึ่งยันเนี่ยผมก็คิดว่าเติมเงินแหละเพราะมันมีอยู่สามสกุลเนี่ยนะครับก็ลองดูกันแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้น่าจะยังเติมไม่ได้นะเพราะทดสอบอยู่นะครับ อ่าแล้วก็มีอ่า prepare นะครับ prepare นี้ก็คือก่อนที่เราจะไปสู้ อ่ามันจะมีให้เราจัดเซตของอุปกรณ์จำได้ใช่ไหมครับเออนั่นแหละว่าเราอยากจะให้อ่าสายอาชีพไหนเนี่ยซื้อของเรียงตามลำดับไหนนะครับซึ่งอ่าถ้าเกิดเราไม่ปรับเลยมันจะเป็น default ไง มันจะอัพอ่ามันมันจะให้เราบังคับซื้อของประมาณนี้ตามนี้ไล่ลำดับไป อ่าถ้าเกิดใครที่มีประสบการณ์หน่อยเริ่มรู้แล้วของอะไรมันมันส่งเสริมกับตัวละครไหนอ่ะเราค่อยมาจัดตรงนี้นะครับซึ่งอ่าผมไม่อยากจะแนะนำเพราะว่ามันเปลี่ยนไปตาม patch ไงของอันไหนควรจะใช้อ่ากับใครตอนไหนเนี่ยมันต้องเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์จริงๆในเกมนั้นๆน่ะเขาจะมาแนะนำตรงนี้ได้ โอเคแล้วก็มียันด้วยนะครับอันนี้นะครับซึ่งมันจะมียันแต่ละประเภทที่ความสามารถแตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นยันโจมตียันเจาะเกราะอะไรพวกเนี้ยนะครับมันก็โชว์โชว์อยู่ด้านขวานะครับส่วน spell ก็คือ skill เสริมที่เราเลือกได้สองอันนะครับก็มีเพียบเลยนะครับดูตัวอย่างได้ครับว่ามันทำอะไรได้บ้างเป็นเป็น damage นะครับเป็นแบบเคลียร์ debuff อะไรเงี้ยคือเรียกได้ว่ามีหลากหลายนะมี skill ให้ใช้ค่อนข้างเยอะ มี barrier มี blink นะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูตาบอดใช่ไหม อ่า อันนี้ก็คืออ่าทำให้เดินเร็วขึ้นนะครับ เออ อันนี้น่าจะดีกว่า blink นะ แต่ก็ไม่ได้แล้วแต่สถานการณ์ บางจังหวะเราอาจจะ blink ดีกว่า นะครับ อ่า อันนี้ก็คือทำให้อ่าศัตรูเหมือนกับเลือดไหลอ่ะ เออ อันเนี้ย แล้วก็ heal นะครับ แล้วก็ seeker นะครับ ส่วนอันนี้คืออ่าเวลาเราเจอศัตรูนะครับ มันจะเสกเหมือนกับผีอ่ะไปเกาะทำให้ศัตรูอ่ะเดินช้าลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะครับ ส่วนอันสุดท้ายเป็น Spirit นะครับ ก็คือทำให้เราสามารถ teleport ไปยังอ่าพวกป้อมนะครับ หรือว่าพวก creep ของเราได้นะครับ อะไรอย่างงี้เป็นต้น เออ ก็เจ๋งดีนะอันเนี้ย ก็เราเลือกได้สอง skill นะก่อนไปสู้นะครับ แล้วก็นี้ก็เป็น shortcut ก็คือเวลาเราพูดคุยอ่ะ เราไม่มีเวลามาพิมพ์เองก็สามารถที่จะเลือกตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เป็น custom key ก็สามารถที่จะเลือกได้ ability หนึ่ง สอง สาม ไว้ตรงไหนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็เป็น option นั่นแหละอยู่ตรงนี้ครับ prepare นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราไปดูร้านค้ากันบ้างนะครับ ซึ่งร้านค้าเนี่ยผมจะบอกว่าส่วนใหญ่เขาจะใช้พวกยันทั้งนั้นเลยอ่ะ ใช้ของต่างๆอ่ะ ซึ่งถ้าเกิดเรายังไม่มีเราก็เข้ามาก็เท่านั้นอ่ะ มันเหมือนกับเราแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย ยกเว้นอ่า general store ที่เราสามารถซื้อของได้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะมีขายของอยู่ อย่างเช่นอ่าอันนี้ เป็นตั๋ว summon ตัวละครจำได้ใช่ไหมอ่า ถ้าเกิดอยากจะ summon ตัวละครมาใช้เลยนะครับ ถ้าขี้เกียจรอเงินในเกมถึงอ่ะ ก็คือใช้ตั๋วนี้ นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ Wish Charm นะครับ คือเป็นตั๋วทองนะครับอ่ะเดี๋ยวซื้อไว้อย่างละนิดอย่างละหน่อยก็แล้วกันนะครับ ส่วน skin ก็คือเอาไว้ซื้ออ่า costume อ่ะ อ่า summon amulet นี้แล้วกันนะเออ ซื้อซื้อไปนะครับ ก็เงินเราก็ได้มาฟรีๆเนาะ ส่วนนี้ก็คือเป็นเงินในเกมนี่หว่า ก็ดีนะ เออ แล้วก็อันนี้ล่ะ โอ้อันนี้แจกเพียบเลยซื้ออันนี้ดิ เออ ซื้ออันอื่นทำไมเนี่ยโอ้ได้กรอบด้วย อย่างกับ Onmyoji อาร์ พี จี เนี่ยพอเราซื้อเสร็จแล้วเนี่ยเราถึงจะมาเปิดกระป๋องได้นะครับ ตอนนี้ผมมีตั๋วแล้ว เปิดเลยก็แล้วกัน ได้ไหมวาดยันเหมือนกันนะผม สูตรเดิมวาดเล็กๆ เอ้ยไม่ได้ว่ะเกมนี้ไม่ได้ เกมนี้วาดเล็ก ๆ ไม่ได้ครับผม คือแบบว่าต้องวาดเยอะ โอ้โห สูตรผมใช้ไม่ได้แล้วครับเกมนี้ ป้าบ ได้อะไรวะเนี่ย โอ้โห เวรกรรมอะไรก็ไม่รู้ คือเท่าที่อ่านนะ มันคือเป็นกระดิ่งที่เอาไว้ให้ชิกิกามิให้แล้วมันจะมีความสุข เซ็งเลยอ่ะ แล้วดูรางวัลดิ ไม่เห็นจะได้ตามนี้เลย แสดงว่าดวงผมก็ยังคงลามมาเกลือที่นี่นะ คือดูดิ มันมีตัวละครด้วยอ่ะ มีทั้ง Legendary ทั้ง Epic อ่ะ เออ อ่ะไหนลองมาเปิดอันนี้ดิ อันนี้อ๋อไม่มี อันนี้ไม่มีเลยนะครับ แต่จะเป็นตั๋วที่เอาไว้ใช้ในการเรียกตัวละครแทนนะครับ ก็ต้องเข้าไปที่ชิกิกามิเนาะ ผมมีตั๋วยี่สิบสี่ใบ ก็จะเรียกได้แค่บางตัวเท่านั้นนะครับ คือมีไม่ครบอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมจะจะใช้อ่าอิบารากิเนี่ย ก็คือต้อง เจ็ดสิบแปด ตั๋ว นะครับ ก็ไปซื้อตั๋วมาก็แล้วกัน ถ้าเกิดว่าเรามีหยกแดงนะครับ ซึ่งตอนนี้น่าจะมีทุกคนอยู่แล้ว เพราะว่ามันช่วงทดสอบเนาะ มันมีให้ทุกคนเลยนะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็อันต่อมาเป็นแพ็กเกจนะครับ ก็คือเป็นไอเทมที่เรามีนั่นแหละ ว่าเรามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ยังไม่เปิดคือ quest นะครับ ต้องเลเวลหกก่อนจะมี quest ประจำวันให้ทำซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไร ถ้าที่จำได้คือมีแบบให้ไปลงไปสู้อ่ะ ให้ฆ่าให้นู่นให้นั่นให้นี่ ไม่ไม่ยากอะไร เป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ ก็ขี้เกียจแปลทุกอย่างนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอ่าระบบนะครับอ่าพวก setting กันละกันอยู่ด้านขวาบนนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการปรับกราฟิก ซึ่งเมื่อกี้ที่ผมเล่นมาทั้งหมดเนี่ย low นะครับ ปรับ high ได้แต่ว่าทำไมเป็น low ก็ไม่รู้นะฮะ ก็ปรับ High หมดเลยก็แล้วกันนะครับ อันนี้คือ High Frame Rate นะครับ เอฟ พี เอส สูงๆนะครับ แล้วก็ภาษาก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ที่นี่ด้วยนะครับ แล้วก็ Control อ่าอยากจะปรับแบบไหนนะครับ แนะนำ Default อ่ะดีแล้วนะครับ ไม่ต้องปรับอะไรมากนะครับ แล้วก็เป็นพวกเสียง แล้วก็ Interface นะครับ ว่าจะให้อะไรมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย คือไม่ต้องปรับหรอกจริงๆนะ ที่สำคัญสำคัญจริงๆ คืออันแรกคือเรื่องของการปรับกราฟิกอะไรเงี้ย เพราะว่าบางคนเล่นแล้วแบบว่ากระตรงกระตุกอะไรอย่างงี้นะครับ อ่า แล้วก็ส่วนด้านขวาล่างนะครับ อันนี้ Account Center ก็คือเป็นอ่าเกี่ยวกับ ไอ ดี ของเรา ซึ่งเราสามารถกดจัดการได้ที่หน้าแรกอยู่แล้วนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กันแล้วกันนะครับ ก็เรียกได้ว่า คือก็น่าจะเหมือนเหมือนกับเซิร์ฟจีนที่เปิดทดสอบมาก่อนหน้านี้นะครับ แต่ตอนนี้เขาเปิดจริงไปแล้วเนาะเซิร์ฟจีนเนี่ย ก็เรียกได้ว่ารอเล่นได้เลยนะครับ ใครที่เป็นสาย MOBA และชอบ Onmyoji จัดเต็มแน่นอนครับสำหรับเกมนี้สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ